เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารจีนโบราณที่โคตรทีเด็ดเก่าแก่กว่า 50 ปีสูตรแต้จิ๋วแท้ๆ เพื่อนๆ ตอนนี้ไปอยู่ที่ 5 แยกพลับพลาไชย เดินมาเรื่อยนะ ตรงฝั่งวัดพลับพลาไชยเลย ร้านนี้จะอยู่ใกล้ถึงวัดพลับพลาไชย เจอแล้วร้านอาหารนายโซนั่นเองที่ร้านอ่ะไม่รับ walk in นะ เปิด 2 รอบดูให้ดีๆ และนี่แหละนี่แหละคือเมนูทีเด็ดหอยนางรมจานร้อนเสิร์ฟมาแบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความอร่อยราดซอสพริกให้ฉ่ำแบบนี้ หลังจากนั้นเอาเข้าปากขอบอกว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมให้เลย9เต็ม10เมนูนี้ก็ขึ้นชื่อหมูเสด็จนั่นเองที่ร้านใช้ส่วนสันคอย่างมาแบบไม่นิดๆนะโคตรหอมเลยรสชาติเผ็ดกลมกล่อมเข้ากันดีอย่าลืมกินกับแครอทเครื่องเคียงด้วยนะ เมนูนี้ผัดโหงวก้วย ที่เห็นเนี่ยคือจานเล็กนะให้มาเยอะเหมือนกัน เครื่องแน่นเข้มข้นอร่อยหอมกระทะด้วย เมนูนี้บิ๊กแนะนำใครมาต้องสั่งไส้ทอดนั่นเอง ดูหน้าตาอาจจะปกตินะ แต่โคตรกรอบอร่อยเลย เมนูนี้บิ๊กโคตรชอบข้าวผัดหนำเลียบนั่นเองผัดมาได้ข้าวร่วนหอมกระทะมาก รสชาติมีความเค็มๆมันๆนะ แต่โคตรอร่อยอะเมนูนี้สดๆนะหมูสับต้มบ๊วยถึงรสชาติจะไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะเปรี้ยวกลมกล่อมแต่บิ๊กก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่เมนูของหวานเผือกทอดนั่นเองถ้าจะสั่งอ่ะต้องรอประมาณ 15 นาทีนะเพราะเขาทำจานต่อจานร้านเขาเปิด 2 รอบนะ 11โมงถึงบ่าย 2 และ 5โมงถึง 3 ทุ่มขอย้ำนะที่ร้านนะไม่มีโทรจองเพราะให้ walk in สถานเดียวของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ